ณ ผืนแผ่นดินฝั่งตะวันออกของสงขลา สทิงพระคือดินแดนแห่งต้นตาลโตนด ต้นไม้วิเศษที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา ให้เติบโตคู่กับวิถีคน ตั้งแต่รากลึกในดินจนถึงปลายใบที่โบกสะบัดบนฟ้า แม้แต่ใยตาล ซึ่งเคยเป็นเพียงสิ่งที่ถูกทิ้ง วันนี้กลับกลายเป็นวัตถุดิบอันล้ำค่า ที่ถักทอขึ้นมาด้วยฝีมือของคนในชุมชน ในตำบลสทิงพระ อำเภอสทิงพระ กลุ่มเล็กๆที่เต็มไปด้วยคนที่หัวใจยิ่งใหญ่ ได้ถือกำเนิดขึ้น ในชื่อ โหนดทิ้ง ชื่อที่เหมือนสิ่งไร้ค่า แต่คือสัญลักษณ์ของการมองเห็นคุณค่าในทุกสิ่ง พวกเขาได้นำเอาใยตาลจากใบตาลที่ถูกทิ้งหลังทำน้ำตาล มารังสรรค์เป็นกระเป๋าแฮนด์เมดที่เต็มไปด้วยร่องรอยของธรรมชาติและความตั้งใจ
สวัสดีนะครับพี่ปิงพีรศักดิ์หนูเพชรเป็น เจ้าของแบรนด์โหนดทิ้งหัตถกรรมใยตาลที่อำเภอสทิงพระก็คือเริ่มต้นจริงๆอะเริ่มต้นมาจาก เส้นใยตาลเนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของ ของบรรพบุรุษที่นี่ตั้งแต่ตั้งแต่นานมาแล้วแหละแล้วก็ ครั้งหนึ่งมันมันมีเชือกไนล่อนมาแทนเส้นใยตาลตรงนี้แล้วก็คุณแม่ก็เลยมาเพิ่มมูลค่าจากเส้นใยที่มันหมดราคาแล้วก็มาสร้างเป็นงานหัตถกรรมแล้วก็โหนดทิ้งนี่ก็คือโหนดนี่ภาษาใต้แปลว่าต้นตาลแต่โหนดทิ้งก็คือตาลตะโนดในคาบสมุทรสทิงพระเพื่อที่จะบอกทุกคนว่า เป็นตาลของคาบสมุทรสทิงพระก็คือโหนดทิ้ง จุดเด่นของของเราก็คือมีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยที่ยังรักษาภูมิปัญญาใยตาลอันนี้เอาไว้ส่วนข้อดีของใยตาลก็คือเมื่อก่อนเขาทำเป็นเชือก ในคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยในทะเลมันก็เลยมีความเหนียวความความแข็งแรงไม่ขึ้นราพอมันอยู่ในในรูปแบบของงานหัตถกรรมก็เป็นชิ้นงานที่มีความแข็งแรงคือพัฒนาก็เริ่มจากคุณแม่เมื่อก่อนก็เป็นกระเป๋าสาน แต่กว่าจะได้สักใบนี้ก็กลายเป็นพัฒนามาเป็นกระเป๋าแผ่นทอใยตาลถ้าเกิดสนใจก็คือสามารถแวะมาชมได้ถ้าออฟไลน์ก็คือที่กลุ่มเนี่ยที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเป็นศูนย์การเรียนรู้หัตถกรรมใยตาลของอำเภอสทิงพระแล้วก็ถ้าทางออนไลน์ก็คือเข้าไปในเพจแล้วก็พิมพ์คำว่าโหนดทิ้งก็จะเจอ
จากก้านใบตาลที่ถูกลอกใยออก นำมาตากแห้ง ฟอกให้สะอาด และตีให้ฟูนุ่ม แต่คงความเหนียวแน่น เส้นใยเหล่านี้ถูกถักเป็นโครงกระเป๋า ตัดเย็บสับในจากผ้าย้อมธรรมชาติ ติดหูหิ้วไม้ตาลหรือหนังแท้ กลายเป็นกระเป๋าใยตาลที่มีเพียงใบเดียวในโลก โหนดทิ้งไม่ได้หยุดแค่การแปรรูปวัสดุเหลือใช้ แต่ยกระดับงานหัตถกรรมสู่สินค้าไลฟ์สไตล์ ด้วยดีไซน์ที่เรียบเท่ บรรจุภัณฑ์ที่ยั่งยืน และเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยหัวใจ เราทำกระเป๋าใบตาลให้เป็นคำตอบของโลกที่กำลังมองหา บี ซี จี หรือที่เขาเรียกกันว่า Bio Circular and Green Economy และเชื่อว่าทุกสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ล้วนมีคุณค่า เมื่ออยู่ในมือของคนที่เห็นคุณค่า ขอขอบคุณโครงการยกระดับและสร้างนวัตกรรมตลอดห่วงโซ่คุณค่าของผลิตภัณฑ์ตาลโตนด จังหวัดสงขลา ที่มองเห็นคุณค่าของใยตาล และเปิดโอกาสให้เราเปลี่ยนสิ่งที่เคยถูกทิ้ง ให้กลายเป็นแบรนด์ที่ไม่เคยทิ้งหัวใจของชุมชน กระเป๋าใยตาลของเราอาจไม่ใช่ของแพง แต่ทุกใบเต็มไปด้วยความตั้งใจที่อยากส่งต่อว่า ธรรมชาติไม่ได้จบที่ราก แต่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เมื่ออยู่ในมือของคนที่เข้าใจ